สบายดีพี่น้อง สบายดีตอน 7 โมงเช้าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มา สิมาเน่งตาข่ายเหล็กตาข่ายอันนี้แหละพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็ฟ้าวเอาเครื่องปลูกเฮาเข้าปลูกพี่น้องเอ้ย ฟ้าวเด้ เพราะงัวใหญ่เขามาเฮ็ดมุ่นเบิดแล้ว ต้นบักม่วงต้นหยังก็ได้ สิย้ายเข้าในเบิด สิมาไม้นี่ออกก่อนพี่น้องเอ้ย <coughs> จักสิพอบ่พอดอก ตาข่ายเฮาก็ได้ ย่านบ่พอก็บ่พออีกสองสามเกาะหัวเจ้า สูงเมตร 20 พี่น้องเอ้ย 1 เมตร 20 ความสูง ยาวก็จักเมตร <coughs> ลองเบิ่งก่อน ยาวจักเมตร ฮอด 7-8 เมตรอยู่บ่ <coughs> ยาวประมาณ 7 เมตร 7 เมตรนี่แหละพี่น้อง 7 เมตร สูง 7 เมตร ยาว 7 เมตร สูง 120 เมตร 120 เซนติเมตร 120 เซนติเมตร คือ ย่านบ่พอดอกเบิ่งล่ะ บ่พออีกหลายเกาะอยู่เบิ่ง มันสั้นๆ ก็ได้ก่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย ตะข่าย ได้อยู่ประมาณ 7 เมตร
คิดว่า
7 เมตรนี่แหละ 7 เมตร 5 8 เมตรนี่แหละประมาณนี้แหละ
โอ้ย มันก็คือบ่แทก เอาอันนั้นมาแทก มันก็จะรับมิดนะ มันจะพูดก็ได้ รับมิดนะแทกต่อจะได้ปะเนี่ย
นี่แหละพี่น้องเอ้ย ไม่แม่
ฮะ ไม้ใช่ ไม้ชุดนี่
จะออกแล้ว
เอาเลยดิ
จิกมานี่ จับ
ตั้ง
เอาไปโลดนี่ กิ่งไปโลดนี่ จักมื้อสิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย
หมดมื้อแล้ว เอายาวอยู่
ไปเบิดเลย สุดเลย สั่งงัวสั่งแบะเขา เฮ็ดให้มันแล้ว แล้วก็สิเอาขนเครื่องปลูกเข้าไปปลูกใน แล้วก็ฮอดยามก็สิซื้อนั่นซื้อนี่มาปลูก
ได้บ่
กิ่งไปจนสุดโลด ได้อยู่ประมาณ 9 เมตรปลายพี่น้อง ก่อหนึ่ง
ไล่ว่า 9 เมตรบ่ ไล่นะ
9 เมตร เกือบ 10 เมตรพู้นแหละ เฮายืดออกมา
เอาเบิดบ่
เบิดเลย
ไป
ตั้งขึ้นบ่เนี่ย
มัดตั้งไว้ตรงนี้
สองเกาะได้ประมาณ 20 เมตร หรือ 10 กว่าเมตร แต่ว่าเฮาก็สิเอาเมตร 20 กะ มันก็เพิ่มความยาวเข้าไปเด้พี่น้อง ถ้าเอาสูงกว่านี้มันก็ได้สั้น สั้นลง คันมันสูงขึ้นมันก็สั้นลง นี่มันก็เต้นบ่ได้แล้ว มันมีฮาวเรียบร้อยแล้ว
ฮาวอยู่เทิงนี่
ฮาวตอกเรียบร้อยแล้ว เต้นบ่ได้ดอก เฮาอยากปลูกหยังก็ปลูกสบายเลยบัดนี้
เขาในอยู่ คือดึงอยู่นอกก็ได้
มาต่ออันนี้กันก่อนก็ได้ มาต่อกันตะข่ายก่อน พี่น้องเอ้ย เฮ็ดกันเอง บ่ได้จ้างผู้ใดดอก
เฮ็ดไป
เพราะว่าเฮาก็เบิดนำซื้อตะข่าย เฮาก็เบิดเป็นหมื่นกว่าแล้ว
เห็นบ่ในต่อ เฮ็ดไป
มื้อละเกาะสองเกาะ
เกาะมันก็แล้วไปเองมัน
มื้อต้นน่ะเบิดจะกรอบว่าเถียงฮะ
จะลืมนะ
10ฮอดอยู่บ่ฮอดคือประมาณ10นี่แหละ
10ก็บ่
10หรือ8
ประมาณ นี่แหละ สิหาก็บ่คือกลัว
โอ้กอใหญ่น่ะ8หรือ10ปลายพุ่นน่ะ ตอนก็ยากสมควรนะ เดี๋ยวมันต้อง อะไรอะ มันต้องตอนอะไรวะ ที่กระตอกปิดตามัน
ทีนี้ก็มาต่อเยอะจุกเนาะ
ต่อมัน จับเลย ลืมเอาคีบมา
ครีมมันทงอันนั้นเด้ คือว่าครีมแบบตัวยาวๆคือมีบ่ น่ะแบบปลายแหลมๆน่ะ
ก็สั่นก็มีนะ
ตัวแบบปลายแหลมๆเนี่ยมันสบาย
พุดเบาะคุ้งไว้ครับ
มันสิหลุดบ่ตัวใดตัวนี้ดิตัวแม่นบ่ตัวนี้ ตัวงอนี่ได้
งอกขึ้นนะ ปาด
งอขึ้นทางใด พับไปจะกระโดดยังกับตัวนี้ ตัวหัวตัวนี้บ่ พับไปบ่ มีพับเขาเลย
เอาละ
พับไปพับ
เกี่ยวตัวได้ก็เกี่ยวไป
เกี่ยวบ่ได้ติ มันแค่เอาครีมมานำเนาะ มาบิดเขาสิบ่อยากดีพอได้เลยนี่ ว่าจะข่มเขาได้แท้
ดึงๆมาดูมัน ได้ อ๋อ
เขาไปอยู่ที่ เบิ่งได้ทางเทิงน่ะ
ตัวต่ำตัวสูง
ฮะ จะตัดตัวสูงตัวนี้ ใช่ จะไปปลูก เดี๋ยวมันไหวแน่ เป็นนำตอบ่ ฮะ
ตอต่ำตอสูง
อ้าว ตอใหม่ติ มันสิได้
ได้อยู่ดอก
ยับเข้าติ ดึงเข้าสิบ่
ก็ใช้เวลาแน่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดมั่นคงไว้ เฮาก็เอาหยังมาปลูก เฮาก็มั่นใจ อันนี้ยังมันมากินอยู่คู่มื้อคู่มื้
อ สิเบิดแล้ว
ตั้งนาฬิกาปลุกไว้แล้วมื้อหน้า เขาปล่อยแต่เช้าว่าดิ งัวพันธุ์ไทยเขาปล่อยแล้ว สองกอก็ได้ประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็เฮาคิดว่าบ่พอก็ยังน้อยนะ คันว่าได้ยาวปานนี้นะ
ก็ 7 เมตรนะ ห่วยเนาะ ยังหลาย
อันนี้ได้เป็น 10 เมตร
ยังอยู่ได้หาย จัดไป พอแล้ว
สองโค้งก็ได้ส่ำนี้ โค้งที่สามก็เกือบสุดตอนนี้พี่น้องเอ้ย ตอบ่นี้ผิด มันเลยสูง ตอผิดบ่นี้
ตอผิดตัวนั้น
หาไม้มาใส่แล้วมันจั่งสิกันแบ้เขาอยู่
อ่ะ จะได้
ใกล้แล้วแหละพี่น้องเอ้ย ใกล้เข้ามาแล้ว ตัวที่สอง ก็เทรนนิ่งเบิดมื้อสิได้ประมาณ 10 กอ 10 กว่ากอนี่แหละ
นั่นแหละ พอดี ตีนมันเด้ มันออกโพดนะ เตะเขาแน่ ตีนมันเขาแน่ครับ ตีนเนี้ยเขา มันออกโพด
ยามันแจบคักอยู่ กลับมาทางเถียงนากัน ทางนี้ก็ใส่ มาตักน้ำให้พ่อดาวกินก่อนไวๆ ได้หลายอยู่ กำลังขั่วแมงสาบ ได้หลายบ่ ให้ใส่กระตุกให้แน่ ใส่น้ำเลย บ่ใส่น้ำมันก็ไหม้หม้อแต่ว่า โอ้ พี่น้องเอ้ย ขั่วแมงสาบ พ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายที่เข้ามารับชมเด้อ สบายดี